บัตรเครดิตอีออนรอยัลออคิ d พล s สแพทิทนัมให้คุณบินได้ไกลใหม่ได้เยอะสวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการที่จะพาคุณไปตะลุยญี่ปุ่นในแบบที่คุณต้องร้องว่าสุก้อยกับรายการสุก้อยจี่แป่นวันนี้เราอยู่กันที่เมืองสวรระจังหวัดจิบะค่ะคุณผู้ชมเริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วงกันแล้วนะคะวันนี้ฮิโรซังก็เลยจะขอพาไปชมเทศกาลแห่งฤดูใบไม้ร่วงกันสักหน่อยค่ะป <laughs> yeah! มาถึงแล้วครับเมือนสวาราครับฮ่าส,สดชื่นครับตัวน,นี้นะครับทุ่นดอกคอสบอสนะครับเตมสวยมากตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมืองสวารานะครับเพราะว่านะครับตัวน,นี้ต้นที่ผมมาเดือนสนิบนะฮะมีเทศากาลขึ้นชื่อของ เมืองที่นี่นะครับชื่อว่าซา ai บารานอไทชาซาบารานอไทไซเดี๋ยวว่าเป็นยังไงนะครัเดี๋ยวผมพาไปชมครับตัวนี้นั่นเรือไปอในเมืองเลยนะครับชมบรยากาศน,นะฮะตัวนี้สบายๆนะครับเราวสกคู่ครับตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เมืองซาวะค่ะคุณผู้ชมเมืองที่เข้ามาถึงก็รู้สึกถึงความคลาสสิกคลาสสิกนะคะ คนญี่ปุ่นเขาเรียกที่นี่กันว่าโคเอโดหรือว่าเกียวโตน้อยค่ะแอบเห็นบ้านเรือนเก่าๆนะคะที่เขาว่ากันว่าอยู่มาไม่ต่ำกว่า200ปีนี่มันกลิน่นอายบรรยากาศแบบสมัยเอโดยุคเก่าของญี่ปุ่นจริงๆด้วยล่ะค่ะดูอย่างเรือที่เราสั่งนั่งสิค่ะเข้ากันกับบรรยากาศมากเลยค่ะ ถ้ามีเวลามาเดินเล่นที่นี่ได้สักหนึ่งวันนะคะน่าจะสนุกดีนะคะว่าแต่เริ่มอยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าเทศกาลเดือนสิของฮิโรซังจะเป็นยังไงนั่งเรือตามฮิโรซังไปชมกันเลยดีกว่าค่ะได้นเสียงแล้วนะผู้ชมให้หมคที่น,นีดนึงครับอันนั้นเรียกว่าดาชินะคะน่าจะภาษาไทยพูดว่ากระบวงแขนนะฮรบกระวงแข่นะฮะตัวนี้นนนออมีผู้หญิงด้วยน่ารักด้วย ร้ Long, องอ่ะนะร้ Long, องอ่ะนะแล้วก็มีผู้ชายผู้หญิงก,ก็จะดืนแบบนี้แล้วก็ผู้ชายก็จะพุชพุชแล้วข้างบนนะฮะมีตุ๊ก,กตาเมื่อกี้เห็นใช่ไหมครับคืออันนี้คือสาย่ละขอ่อนเทศกาลนี้นะครับแต่ตัวนี้กลางวันเนี่ยแค่ยังเตรียมตัวเยอะแสเยอะใสยอยู่นะครับยังเย็นมืดๆนะครับสวยแค่ไหนานะครับหลอดนี้น่อนะครับ เดี๋ยวเข้าไปนั่นเรือเข้าไปในเหมือนแลกักน,นะฮะไปอ๋ออีพึ่นอีพื่นเลยครับนั่นเรือชมรถไฟ JR เข้าไปอีกครับสวยเนี่ย แล้วก็ผมขออธิบายจินจานิดนึงนะฮะคือดาชิเรียกว่าดาชินะครับกระว่าแขกนะฮะคั้มบ่อน,นี้ยมีตุกตาใหญ่ๆนะฮะบางทียนนั้มเป็นจกักรพรรดิญี่ปุ่นสมัยก่อนนะฮะหรือว่าเป็นโชกุนที่ขึ้นชื่ออะไรเนี้ฮะ,ค,ะคนญี่ปุ่นอยู่ในประวัติศาสตร์ที่ขึ้นชื่อนะครับเขาเป็นตำตุกตาแล้วก็ที่กรุวาน,นี้นะครับออกจากเมืองน,นี้นะครับสิบสี่สิบสี่ คัน14คันนะฮะแล้วทีละเมืองทีละมือบ้านนะฮะมือบ้านเขาก็เรื่อมมือกันดึงในเมืองนะวันนี้นสนุกแน่นะฮะช่วงใหญ่เนี่ยจะมีร่างขายกล้องออกมาด้วยนะฮะถึงท่าเรือใหญ่ในเมืองสวรรค์นะฮะท่าเรือใหญ่มากนะ,ะเป็นท่าเรือนานานชาติโอเคชมกันครับไปจ้า อ๋อบรรยากาศดีมากเลยครับเป็นยังไงบ้างครับนั่งเรือแป๊บนึงนะฮะลองที่นี่ในเมืองสวาลานะครับเราคนญี่ปุ่นเรียกเขาว่าเหมือนเคียวโตใช่ไหมฮะเรียกว่าเคียวโตน้อยนะฮะตั้งแต่สมัยยุคเอโดะสามร้อยปีที่แล้วนะครับเหมือนเดิมม้เลยครับสปานที่น้ำออกมานะฮะมีประวัติสั0สามร้อยปีนะครับแล้วก็มีความใหม่ก็คือสมัยตั้งแต่ยุค เอโดะนะฮะเขาก็น้ำแบบนี้ฮะใช้สำหรับการกระแสนะครับเขาคห้น้ำไปทั่วเมืองเลยนะครับตอนที่ทำนาเข้านะฮะเขาก็กระชายน้ำนะครับแต่ยังวัฒนธรรมแบบนี้เขาก็รักษาไว้ก็เลยตัวน,นี้ให้ดูแบบนี้นครับจ้าจ้าบาัสขึ้นจมนลักขันน้ำออกมาปะมั้งห้าทน ในตัวเมืองน,นะฮะก็เห็นกำลังเตรียมตัวนะฮะสำหรับเทศกาลเทศกาลสามเจ้าของที่นี่นะครับแต่ว่ายังไม่มีขนนะฮะมาจดใจเย็นครับตอนนี้ซ้อมม่องกลึ่งนะครับแล้วอีกสักพักหนึ่งสักห้าโมงเย็นนะฮะกำลังเปิดไฟของก็ออกมาบรรยากาศดีๆนะฮะเดี๋ยวของออกมาเยอะนะอีกสักพักหนึ่งครับรอสักครึ่งะครับอีกนิดนึง สุก้อยเจแปนมีรางวัลตอนท้ายรายการนะคะอย่าลืมส่งคําตอบรวมลุ้นรางวัลกันด้วยค่ะสุก้อยเจแปนสุก้อยเจแปนตรงนี้นะครับกำลัง เรื่องเทศกาลสำหรับรูฤดูใบใม้เรื่องของเมืองสวาระนะครับ,บเทศกาลนี้มันสนุกมากครับฮิโรซัส,สนุกแค่ไหนานะครับ,บเดี๋ยว้าปไปชมครับ,บเริ่มแล้วถึงไม่บอกนะคะก็รู้ค่ะว่าฮิโรซังของเราตื่นเต้นขนาดไหนนะคะพามาดูคดเตรียมงานกันตั้งแต่เช้าอุ้ยทุกคนกำหมักขมิ้นใช่นะคะมากันครบนะคะทั้งผู้หญิงผู้ชายเด็กโอ้โหสามัคคีไม่กลัวร้อนกันเลยทีเดียว เดินชมบรรยากาศเตรียมพร้อมของเทศกาลนี้มาพอสมควรแล้วนะคะอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะว่านี่คือเทศกาลอะไรกันแน่เทศกาลยิ่งใหญ่แห่งฤด,ดูใบไม้ร่วงที่เห็นกันอยู่นี้นะคะก็คือ The Big Float Festival of Sawara เป็นเทศกาลใหญ่ของศาลเจ้าสุวะและเป็นหนึ่งใน3เทศกาลใหญ่ของภูมิภาคคันโตเลยทีเดียวนะคะ ปีปีหนึ่งนะคะเขาจะจัดขึ้น2ครั้งด้วยกันครั้งแรกจะอยู่ในช่วงหน้าร้อนและครั้งที่2ก็ช่วงนี้เลยค่ะเดือนตุลาคมปกติเขาจะจัดกันช่วงอาทิตย์ที่2ของเดือนตุลาคมค่ะงานนี้มี3วันด้วยกันนะคะเริ่มวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ สำหรับปีนี้เขาเริ่มกันตั้งแต่วันศุกร์ที่11ก็คือวันนี้นะคะที่มาถ่ายทำกันอยู่ที่นี่ละค่ะจนถึงวันอาทิตย์ที่13ค่ะสำหรับวันแรกแบบนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนเตรียมการอยู่นะคะคนอาจจะน้อยไปสักหน่อยนะคะแต่เสาร์อาทิตย์ไม่ต้องพูดถึงค่ะคนเยอะแยะแน่นอนค่ะถือเป็นกิจกรรมที่แสดงถึงความสามคัคคีร่วมมือร่วมใจของคนในเมืองในจังหวัดที่แสดงออกอย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะดูสิคะ กลุ่มที่ลากก็ทําการลากนะคะกลุ่มนักดนตรีที่อยู่ด้านบนนะคะก็ทําการขับกล่อมบรรเลงดนตรีนะคะสนุกสนานเชียวค่ะนอกจากที่เป็นหนึ่งใน3าเทศกาลที่ใหญ่ที่สุดในคันโตแล้วนะคะเขายัางบอกว่าเทศกาลสวรรเป็นเทศกาลเก่าแก่ที่สืบทอดกันมานานกว่า300ปีอีกด้วยโอ้โหสูงก้อยจริงๆค่ะที่เห็นดึงดลากๆกกันอยู่นี่นะคะเป็นขบวนแห่ที่เ,เขาจะแห่ลาก,กันไปรอบๆบเมืองนะคะและไฮไลท์ของขบวนพาเหรดที่เห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือตุ๊กตาตัวใหญ่ๆนะคะซึ่งบางก็เป็นเทพเจ้าบางก็เป็นจกักรพรรดิหรือเป็นวีรบุรุษนะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็เป็นบุคคลที่มีความสําคัญทั้งนั้นเลยค่ะว้าช่ยว้าช่ยหมายความหมายความว่ามันนั่นไม่มีความหมายฮะด้วยกันด้วยกันประมัติเนี้ยฮะว้าช่ยว้าช่วยนะโอ้ยใหญ่มาก เทศกาลญ,ญี่ปุ่น,นะครับสนุกมากเลยครับอยู่ที่อุรานสวาราจาวาชิบาครับถ้าอยากจะมาจากเมืองไทยนะฮะบ,บินโทงได้เลยนะครับแค่ประมาณหกชั่วโมงเอ็นนะครับใชใ้สายการบินไทยนะครับสนุกและสบายและสดชื่นครับ แต่เหล่าฮิโรซังของเรานะคะก็อดรนทนไม่ไหวนะคะแค่เดินชมอย่างเดียวมันไม่เข้าถึงความสนุกใช่ไหมล่ะคะฮิโรซังโอชวทคี่ัยราัชดีุ่ับมกาุคนับมเับมาารเรดีครับสวัสเดีนครับสวัสดีครับวมรอุคมแทนแล้วฮะไม่ ทำไมผมมีอะไรผู้หญิงเลยยันดีมีกีซสายขวาสายโอเคโอ้ยยุ่มมากเลยอะที่สักกันเนี้ よろしくお願いします。ここではい。はい。こっちか。ええ、日本人なんですけど、タイでーの俳優やったりしています。よろしくお願いします。少しだけ。はい。サワディーカー。サワディカー。タイ、タイ行ったことありますか。あります。よあります。ああ、じゃあ、タイ語でいきますね。 ทีนี้ก็ถึงเวลาเริ่มเคลื่อนขบวนแล้วล่ะเดียวเรามาดูกันนะะว่าฮิโรซังจะทำได้ดีกว่าออกสเต็ปเต้นรำรือเล่าวชอทเวริ่มเคลื่อนขบวนแล้ว่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฮโรซังจะทำได้ดีกว่าออกสเต็ปเต้นรำหรือเปล่า <c oughs> โอ้เชยโอ้เชยโอ้โดนรุมซะแล้วนะคะฮีโร่ซังของเราสนุกสนานจริงๆนะคะที่สดาลนี้มากันทุกช่วงอายุเลยทีเดียวแข่งแรงกันจริงๆค่ะไปดีไหมทุกคนโอ้ยเอ้อลูกโอ้ยจะไหวไหมเนี่ยฮีโร่ซังเจออัดเข้ามา5คนซะงั้นโถโถโถนาสงสาร

É เราทสิ่งกุยมากเลยนะเรามาข้ามวยเห็นไหมครับมีตุ๊กตาแล้วฮะนี่อันะะนี้นิกีนิกีน้องมีโกอโตอละ,ะครับเป็นคนญี่ปุ่นเชื่อกันว่าปังก็เป็นพระเจ้านะครับเกี่ยวกับการกระแสทําให้อ่อไม่ให้มีพายุนะฮะแล้วก็ทําให้แบบที่ปลูกข้าวก็ปลูกผ,ผักสวนปักทุกอย่างนะฮะได้ทุกเรื่อยๆนะครับแบบทุกปีไม่มีไม่มีปัญหาอะไรนี่แหละครับได้อ่ คือเป็นพระเจ้ากางกระแสนะครับเราก็นับถือทั้งนะฮะนี่แค่เตรียมงานช่วงเช้านะคะยังน่าสนุกขนาดนี้เดี๋ยวเราตามไปดูช่วงเย็นกันบ้างดีกว่าว่าจะน่าสนุกมากขนาดไหนปนรส ใครกำลังนั่งดูเพลินอยู่อย่าลืมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเตรียมส่ง SMS ตอนท้ายรายการนะคะสกุยญี่ปุ่นสกุยญี่ปุ่นบัตรเครดิตอีออนรอยัลออคิดพลัสแพทตินัม e ให้คุณบินได้ไกลใหม่ได้เยอะเวลายเย็นๆอากาศสบายๆนะคะออกมาเดินกินขนมชมเทศกาลอื้ม <c oughs> อย่ากเห็นแล้วล่ะคะ่ะ และนี่ฮิโรซังเดินหายไปไหนแล้วล่ะคะเนี่ยก็อเอามาแล้วนะครับในงานเทศากาลนะครับเป็นเด็กน่ารักมากเลยครับน,นี่ทำอะไรอยู่ครับแม่แวะร้านของเล่นซะงั้นน่ะจับป่ะคันละสามร้อยเยนหนึ่งร้อยบาทเท่าที่จับได้โอ้ยจับได้เย,ย้อนหนีน่ารักครับถ้ามาร้านนี้นะฮะเขาบอกว่าจับนี่น้อยๆใช่ไหมเด็กเด็กเด็กๆกอ่ะมือเล็กเล็กอ่ะเขาก็ให้แทน,นะครับไม่เป็นไรครับคงให้คงใจดีเขาบอก

อหอมอร่อยฮะรเรียกว่าฮาบิชิกิ่งไก่สมุนไพรนะฮะไก่ย่างสมุนไพรนะฮะสำหรับผมเนะี่ยอร่อยมากนะฮะไม่รู้ว่าคนไทยชอบหรือเปล่านะฮะนี่อร่อยหรือเปล่านี่นะ <c oughs> ภาษาญี่ปุ่นด้วยโอชิ <c oughs> มีคนดูนะฮะเพื่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยญี่ปุ่น <c oughs> ไก่ย่างสมุนไพรนะฮะลองดูเลยฮะไก่ฮะคุณด้วยะฮะครับนะฮะ<อ> <laughs> จะได้จะได้อร,อ,อร่อยอร่อยอร่อยครับอาเดี <c oughs> ๋ยตโจใส่มาตสวัสดีครับ <laughs> อร่อยไหมครับ <c oughs> อร่อย <c oughs> อร่อยโอเคเอาเดย มาแล้วมาแล้วผมชอบแบบนี้ฮะเชิญเชิญอ,อิกสก้าโอ้ยโยนห่วงค่ะโยนห่วงเหมือนงานวัดบ้านเราเป๊ะเลยรอดูก่อนนะคะว่าจะเล่นเหมือนกันด้วยหรือเปล่ามีเพลงเพิ่มความสนุกด้วยนะคะ<า>โยนเลยค่ะฮิโรซัง<า>ออกเต็มที่เอ๊ะนั่นเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนะโอเคจ้าดีเชิญเยอะอะเล่นคนเดียวเคินเหรอคะ ควนน้องๆเล่นด้วยซะงั้นอ่ะกอ้เอ๊ะเอ๊ปิกจูเฮ้ยได้ปิกาจูด้วยอะสุกยเก่งจังเลยค่ะเเเเเอเีตีตีตีมดี๋ยวอัมเดอ๋คิดนานหน่อยอะไรโปเกมอนโอเคโปเกมอนสตร์ おっ惜しいいななあああれれね、ねケットモンスターこですかは<れ> <laughs> んダメなんだ、ね、おー優しいお<ー> <laughs> ย้โอเคสุดท้ายนะฮะสุดท้ายเอาเบสบอลดีกว่าเอาเบสบอลอะฮะสุดท้ายนะฮะเอาเบสบอลเยสสุดเลยไปต่อครับสรุปว่าน้องสองคนนะคะได้เหมือนกันค่ะและฮิโรซังล่ะคะสรุปว่าไม่ได้อะไรเลย จะว่าไปนะคะบรรยากาศงานวัดญี่ปุ่นนะคะก็ใกล้ๆก,กับงานวัดบ้านเราเลยนะคะร้านค้าสีสันนะคะความสนุกเสียงหัวเราะดนตรีและก็รอยยิ้มค่ะโ,โอ้โหคุณผู้ชมคะดูขบวนแห่เมื่อเช้าสิคะสีสันสว่างสวยสวยงามเชียวนะคะฮิโรซังคะไปเดินชนมกันเลยนะ นี่นะครับกับวังแขกนะครับกำลังยืดทานนะครับต้นที่ยืดทานนะฮะอันนี้คือจุดสำกำสำหรับคนที่คนที่แขกอยู่นะครับเ,เพราะว่าต้นโชฟยฟีมือดีๆอะฮะชองเนี่ยช่องกำเป็นหลือบ้านเนี่ยถ้าชองเดียวนะเขาต้องรู้สึกว่ามันเคอะ มันไม่สำเร็จอ่ะเขาอายมากเลยนะครับก็เลยต้องอยืนทงให้สวยที่สุดต้นดูสวยด้วยนะครับไม่ให้ชมกลาเป็นฟวน,นุ่นด้วยนะฮะอ๋อเด้ก็เด็กๆวิงช่วยเอ้ย <c oughs> ช่วยกันเลยช่วยกันเลย เอาเมื่อกี้เขากลับรถใช่ไหมฮะกลับรถกรับกระบองแห่นะฮะท่าน้องก็เป็นแบบนี้เลยอันนี้ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนเหมือนภาษาคิราการ์นะฮะเหมือนเนาะนะฮะอันนี้เรียกว่าคลับแบบเนาะโนโนจิทา no no โหวันนี้สนุกมากเลยค่ะฮิโรซังเดินเล่นในเมืองน่ารักน่ารักนะคะเที่ยวเล่นชมศิลปะกับเทศกาลยิ่งใหญ่300ปีหลงรักเมืองนี้จริงๆแล้วล่ะคะ่ะ จิบะนี่เป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายมากมายเลยนะคะลงสนามบินนาริตะไม่ทันไรนะคะก็พบกับความตื่นตาตื่นใจหลากหลายแล้วล่ะคะ่ะทั้งวัดวาอารามของกินแหล่งพักผ่อนนะคะธรรมชาติอย่างนี้หรือจะเป็นเมืองเก่าอย่างเช่นสวรรแบบนี้จริงๆแล้วนะคะถ้าไม่ได้มาช่วงเทศกาลก็ยังขอยืนยันนะคะว่าเมืองนี้มีสเสน่ห์ค่ะ แค่เดินเล่นก็ได้ชมเมืองเก่าๆร้านค้าน่ารักน่ารักเยอะแยะเลยจริงๆค่ะไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าไกลโตกเกี่ยวแค่นี้จะใกล้ชิดธรรมชาติแบบเต็มๆได้ไม่ยากงานเทศกาลนี้ก็สูบก,ก้อยอลังการจริงๆค่ะลองหาเวลามาเที่ยวกันดูนะคะเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับอันนี้นะครับเทศกาลสันเจ้าที่รักษาไว้จนถึงเยาวนานประมาณ300ปีนะคะชื่อว่าเทศกาลกุนสวารานะครับแล้วก็ผมรู้สึกนะฮะเทศกาลนี้นะครับ พีละมีสองรอบนะฮะหน้าร้องกับรูดูใบไม้เลื่อนนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะรูดูใบไม้เลื่อนนี้นะฮะก็เขาก็กลับมาทุกคนนะฮะกลับมาที่นี่แล้วก็เจอกันคนที่เกิดเหมือนนี่นะฮะแล้วก็ผมรู้สึกว่าอันนี้แหละฮะไม่ใช่แค่สนุกอย่างเดียวทําให้รู้สึกว่าหลักบานตัวเองนะฮะลักบานเกิดตัวเองนะฮะอันนี้คือผมว่า รักษาไว้ยาวนาน3าม้อยปีเหมือนกันนะครับวันนี้กินนีก่อนนะครับสวัสดีครับ <c oughs> ชมรายการจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะคุณผู้ชมมีกิจกรรมสนุกๆจากอีออนและการบินไทยให้ได้ร่วมสนุกกันค่ะเพียงชมแล้วตอบคําถามประจําสัปดาห์ท้ายรายการก็สามารถรุ่นรับตัวเครื่องบินไปกลับกรุงเทพซัปโปโรชั้นประหยัดกันได้ง่ายๆและนี่คือคําถามประจําสัปดาห์นี้ค่ะงานเทศกาลจัดขึ้นที่เมืองอะไรทีจีหสวาะทีจีสพพระพิมทีจีหหรือทีจแล้ว SMS คําตอบมาได้ที่7 7 4, 4 7 7 7 4 7 คิดค่าบริการครั้งละสาบาทอย่าลืมมาร่วมสนุกลุ้นรับรางวัลใหญ่กันนะคะเฉะลยคำถามสัปดาห์ที่แล้วฮิโรซังทำอาหารอะไรในแคมป์ทีจีหข้าวแกงกะหรี่และนี่คือผู้โชคดีประจำสัปดาห์ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสวัีจาก เททีีออ่่่ยวญปุนุกที่กับอโองคับ,บ <Action. S 1> สุกียจะเป็นสัปดาห์หน้านะคะห้ามพลาดเลยค่ะฮิโเราังจะไปบุกครัวมเมืองคานาซาวะที่จังหวัดอิชิกาวะไปปะทะกับปูสวยปูหน้าหนาที่หากินได้ไม่เกิน3เดือนเท่านั้น ต่อกันด้วยเดยเล่ที่ว่ากว่าคนอิชิคาวะกินกันมากติดอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นซูชินั่นเองทีโรซังจะประทะอาหารอิชิคาวะได้หน้าอิจฉาขนาดไหนนะคะตามดูกันได้สัปดาห์หน้าเวลาเดิมค่ะ